สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันในการอธิบายใบงานวิชาสังคมศึกษานะคะ ในสัปดาห์ที่ 12 นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะขอหยิบยกเกี่ยวกับ พุทธศาสนสุภาษิตค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตเนี่ยก็คือข้อคิดเตือนใจชาวพุทธค่ะ จะเป็นข้อความสั้นๆนะคะ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสเอาไว้ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะขอยกตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ เกี่ยวกับพุทธศาสนสุภาษิตเนี่ย2บทด้วยกันนะคะ บทแรกนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะ บทแรกก็คือ สุขาสังคัสสะสามัคคีค่ะนะคะ ประโยคนี้ที่ครูอ่านก็คือคำอ่านของอันนี้นั่นเอง สุขาสังคัสสะสามัคคี แปลว่าความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดความสุข นั่นก็คือความสามัคคีนั่นเองนะคะ ถ้าคนเราเกิดมีความสามัคคีร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันทำนะคะ ทุกอย่างก็จะบรรลุผลประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ นั่นคือความหมายของความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุขนั่นเอง ต่อมาบทที่2นะคะ นั่นก็คือโลโกปัตธรรมพิกาเมตตานั่นเองค่ะ แปลว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะคะ เมื่อมีความเมตตาเนี่ยก็คือหมายถึงความปรารถนาดีนะคะ ให้ผู้อื่นเนี่ยมีความสุขทั้งกายและก็จิตใจนะคะ อาจจะแสดงออกได้ทั้งทางกายวาจาใจนะคะ เห็นไหม เช่น ทีนี้หลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์อย่างที่บอกว่า มีหลักเมตตากรุณาและที่เป็นเป้าหมายเพื่อแสดงการห่วงใยต่อกันในสังคมนะคะ ทั้งยัง การรวมไปถึงการให้นะคะ หรือเรียกว่าทาน การเสียสละแบ่งปันก็คือจาคะนะคะ เมื่อมีความเมตตากรุณา มีการให้ทานการแบ่งปัน สังคมก็จะมีความสุขขึ้นนะคะ น่าอยู่ขึ้น สมานฉันท์กันขึ้น รักใคร่ปรองดองกันมากขึ้นนะคะ ทีนี้ เห็นไหม มีการแบ่งปันนะคะ มีความประพฤติชอบทางกายวาจาใจตามหลักสุจริต3 ซึ่งนักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ ทีนี้การนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาปฏิบัติเนี่ย ช่วยให้ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าด้วย และก็มีความสุขในชีวิต ส่งผลให้ประเทศชาติเนี่ยพัฒนาสังคมก็เจริญก้าวหน้าไปนะคะ พุทธศาสนิกชนเนี่ยควรปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ การปฏิบัติตนตามหลักธรรมเนี่ยก็คือการนำหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปปฏิบัตินะคะ ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่ง การปฏิบัติตามหลักอย่างเงี้ยก็คือ 1 เราต้องเรียนรู้หลักธรรมก่อนอย่างที่คุณครูให้นักเรียนเรียนไปเนี่ยมีกี่หลักธรรมมีสุจริต3ทุจริต3มีไตรสิกขามีเบญจศีลเบญจธรรมเยอะแยะไปหมดเลยเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้แล้วนักเรียนก็นำหลักธรรมนั้นนะคะมาปฏิบัตินะคะแล้วก็นำไปแนะนำให้ผู้อื่นได้ด้วยนะคะรวมไปถึงการที่เราจะทำความดีเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากตัวเรานะคะเราทำความดีได้อย่างไรบ้างอย่างเช่น ความมีเมตตากรุณามีความสามัคคีมีความกตัญญูกตเวทีมีความเสียสละซื่อสัตย์สุจริตนะคะ นั่นก็คือเริ่มมาจากตัวเราก่อนเลยเมื่อเราได้เรียนรู้หลักธรรมแล้วเราก็นำมาปฏิบัตินะคะแล้วก็สามารถนำไป แนะนำผู้อื่นได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าสังคมเนี่ย หรือว่าคนในสังคมพุทธศาสนิกชนทุกคนเนี่ยนำหลักธรรมมาปฏิบัติ มันก็จะส่งผลไปถึงตัวเราสังคมครอบครัวทำให้เกิดความสงบสุขความ สมานฉันท์ความสามัคคีเห็นไหมคะทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเลยนะสัปดาห์นี้ไม่ยากเลยนะคะครูจะอธิบายแค่นี้แล้วสัปดาห์หน้าเราจะได้ขึ้นเรื่องใหม่นะคะสำหรับใบงานในสัปดาห์นี้นะคะก็เพื่อความผ่อนคลายไม่ยากครูไม่ได้มีใบงานเป็น paper เป็นกระดาษให้นักเรียนนะคะแต่ในสัปดาห์นี้คุณครูจะฝากลิงก์อันนี้ นี่นะคะลิงก์ตัวนี้ นะคะไว้ในกลุ่มห้องของ เรานะคะก็คือ 4/1 4/2 4/3 นะคะแล้วให้นักเรียนคลิกลิงก์อันนี้แหละค่ะ ไปนะพอคลิกขึ้นไปปุ๊บมันจะเปิดมาเจอหน้านี้คือใบงานของนักเรียนนะ คือใบงานของนักเรียน ให้นักเรียนค่ะ เขียนคำอ่านไม่ต้องเขียนนะลากคำอ่านครูให้มาหมดแล้วแต่ครูสลับกันดูซิว่า ข้อ1เนี่ยที่แปลว่าความพร้อมเพรียงของ หมู่คณะนำสุขมาให้เนี่ย มันอ่านว่าอย่างไรตามที่คุณครูบอกนะคะทำยังไงให้นักเรียนลากเลย คลิกตัวไหนมันอ่านยังไงลากลงไปนะคะลากจนครบข้อ1กับข้อ2แล้วให้นักเรียนกดปุ่มนี้ค่ะ กดปุ่ม finish มันจะพานักเรียนไปที่หน้านี้ นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จกดปุ่ม finish ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้นักเรียนกดตัวนี้ค่ะ พอกดตัวนี้ปุ๊บนักเรียนก็จะ เจอหน้านี้เขาจะตรวจคำตอบให้นักเรียนเลย ทำยังไงคะเมื่อนักเรียนเห็นหน้านี้ให้นักเรียนแคปหน้าจออันนี้แหละค่ะ แคปหน้าจออันนี้นะคะทั้งอันนี้เลยเพราะว่าครูอยากรู้คะแนนแคปหน้าจอนะคะส่งมาในกลุ่มของห้องตัวเอง แต่ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมนะชื่อตรงนี้นักเรียนสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะชื่อตรงนี้ชื่อชั้นเลขที่พิมพ์เข้าไปได้เลยแต่ตรงนี้นักเรียนลากลงมาตอบได้นะลากลงมาตอบได้เลยนะคะ พอ นักเรียนเสร็จแล้วก็กดปุ่ม finish ตัวนี้นะคะ พอกดปุ่มนี้เสร็จ ก็จะเป็น หน้าแบบนี้ขึ้นให้นักเรียนกดตัวนี้นะคะ คะแนนก็จะขึ้นหลังจากคะแนนขึ้นนักเรียนก็แคปหน้าจอส่งเข้ามาในกลุ่มห้องของนักเรียนเองนะคะ ไม่ยากเลยเนาะสัปดาห์นี้นะของคุณครูนะครูไม่อยากให้นักเรียนเครียดทำสบายๆในวิชาครูนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ของครูมีแค่นี้ค่ะ ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนออนไลน์นะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านบ้าง อย่าเล่นเกมเยอะนะคะ มันเสียสายตาแค่เรียนออนไลน์เนี่ยครูก็คิดว่าเราใช้พลังงานสายตาเราเยอะแล้วนะ ก็อย่าพยายามเล่นเกมเยอะช่วยพ่อแม่ แล้วก็ทบทวน บทเรียนนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนไปบ้างนะคะ หรือว่าเอาหนังสือที่นักเรียนมีอยู่เนี่ยมาหัดอ่านมาฝึกอ่านไปนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูไม่มีอะไรแล้ว ขอให้นักเรียนดูแลตัวเอง แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ